อ่า Happy Birthday to you แล้วพี่น้อง
โอเคคนละห่อนะคะหยิบค่ะคนละห่อนะคะหยิบค่ะหยิบเลย
ปื ดนี่หรือคือแดนเซอร์
คนละห่อนะหยิบเลยอยากได้อะไรหยิบเลย up to you
วันเกิดพี่ปานนะคะวันเกิดปันปัน
เออให้ให้เหลือก่อนค่อยเลือกเอาอีกนะ
สุจา สุจาเฮ้ย <laughs> สุจาคนนี้สุจาน้องทราย วันเกิดพี่ปันปันนะครับปันปันเอาขนมมาแบ่งมาแจกน้องๆเนาะ กินอยี่เวิร์ดมือมือนี่เทั้งก๋วยเตี๋ยว เทั้งก๋วยเตี๋ยวเทั้งลูกชิ้น เทั้งน้ำ
ห้านาทีขอให้เวลา
กินอยู่เวิร์ดมือมือนี่ทั้งก๋วยเตี๋ยวทั้งน้ำทั้งลูกชิ้น
เอกสาร
Happy happy นี่แหละ happy ของจริง happy happy
เหลือก่อน
Happy happy birthday happy happy birthday happy birthday to you
อืม
happy birthday happy birthday to you ทุกมื้อเลยมาสอนทุกมื้อตอนเที่ยง
มาสอบร่ำเสมออยู่ ป่ะ เที่ยงใช่ไหมเที่ยงก็คือ standby แล้ว
ใช่เที่ยงก็คือถึงนี่แล้ว
ดีแล้วดีแล้ว โอ้สะอ่อนสะอ่อนพี่น้องเนาะ
เอาจังหอแล้ว น่ะ เอาต่อที่น้ำเพิ่นก่อนต่อแถวน้ำเพิ่น
ไปไปไปต่อไปต่อไปต่ออ่าวันเกิดพี่ปันปันเนาะ
หมาเข้านะคะ สุดท้ายหมาเข้านะคะ
ขอบคุณที่เหมาน้ำนะคะบอก อ๋อใช่ขนมก็ไม่ได้ให้บักเมาค่ะ
เมาความขนมความขนมขบเคี้ยวนี่พี่น้องกระเทย
เร็ว
สมเด้
อาหารทานยากจ้ะนี่
เร็ว
อาหารทานยาก
อันร้านลูกชิ้นกับบ่เว้าฮอดดอกเนาะเนี่ยเพิ่นบ่ได้ขายจักเที่ย <laughs> อยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอกคนเหมาอยู่วัดลานหลวงสิ่งที่บอกมาแสดงความอวยพรยังให้เขาแน่
ร้านลูกชิ้นก็เปิดบ่ได้ขายจักเทื่อ
พอจะมาเต่าละค่ะ
มีแต่คนเหมามีแต่คนเหมา
เออ
ฮอดบ่ได้ขาย
ตอนนี้สิปิดร้านแล้วคือจะมาขาย โอ้ไม่ได้ขาย
ตอนเห็นกดลงอีกตอนกดลงอีก เกิดเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้น ชุลมุนเกิดขึ้นแล้ว
รอบแรกว่าบันไดแต่ว่ารอบสองเนี่ย
ดูให้หน่อยปากปากเป็นยังไงนี่
ถ้าไม่ได้ขนมน้ำมัว
ไม่พี่พี่ปากเป็นยังไงดูให้หน่อย
ก็ได้ขนม
เขาไม่ได้ขนมมาเลยเอาอันนี้
เพราะว่าอันนี้พี่แอนขอดขอดหมดทุกเม็ดเลยเด็เม็ดเม็ดเล็กนี่นี่ ขอดแบบนี้เลยโทษด้วยพี่น้องนี่ นี่ขอดแบบนี้เลย
จักมือ
มันแล้วแต่โดนแล้วแต่มันมันใส่เม็ดน้อยมันผ่าเม็ดน้อยมันเลยโดน เมื่อคืนนี่มือสุดท้าย
มือขึ้นมือสุดท้าย
แซ่บบอ กินเวิร์ดมือได้กินอย่างแน่มื้อนี้
โอ้ยหนักเหมา
ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำแล้วก็ขนม
โอ้ได้กินโคตูแนว เดี๋ยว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 จิพาไปถาม
ไม่แอนมาเนี่ย
เออได้กินอย่างแน่มื้อนี้
อะไรนะพี่แอน
ได้กินอะไรบ้าง
นี่ได้กินตะวันห่อหนึ่งแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
เออ
แล้วก็ลูกชิ้นจากผู้จัดการ
น้ำไหม
น้ำไม่ได้วันนี้พลาดน้ำไม่ทัน
อันนี้สามแล้วอันนั้นสี่อย่างอันนี้สามอย่าง มามาถามตรงนี้มาถามตรงนี้ วันนี้ได้กินอะไรบ้างนี่ของฟรีนี่
เยอะมากเลย
เยอะมากนะคะพี่น้องค่ะ
ครบไหมมีก๋วยเตี๋ยวได้กินไหม
ได้กินค่ะ
น้ำได้กินไหม
ได้กินค่ะ
ขนมได้กินไหม
ได้กินค่ะ
ลูกชิ้นได้กินไหม
ได้กินค่ะ
โอ้ทุ่มนี่ทุ่มนี่กินทุกอันทุกแนวแต่
ขอบคุณพี่ปัน
อ่ามาหาจียอนจียอนกินอะไรบ้าง
ได้กินได้ขี้
ได้กินไหม
ก๋วยเตี๋ยว
ตอนนี้
น้ำได้กินไหม ลูกชิ้นได้กินไหมเอออันนี้สอง <laughs> อันนี้ก็ได้สองนะ
ไปซอยกันดูดมันเหมือนเด้อ
ซอยดูยังเกาะซอยดูยัง
ตี
ซอยดูยัง
ฮะ
ซอยดูยัง
ดูดซ่วมแล้วยิบหลอดผู้ละอันนั่นลานนี่ตอนนั้นไปดูดผู้ละ
โอ้ยรอบเมืองแต่เมียคนเป็นร้อยกว่าสองร้อยเนาะ
กินก่อนที่นั่น
ไปไปนั่งตั้งตีหน่อยไปหาแล้ว
อ่ามาถามต้นกล้า ได้กินอะไรบ้างซุ่มนี่นะได้กินอย่างเนี่ย
มาขมาตาไฟ
ข้าวเมาได้กินขนมบอ
ได้ค่ะ
ได้กินก๋วยเตี๋ยวบอ
ได้กินจ้า
ได้กินน้ำฟรีบอ
ค่ะ
สุดค่ะ
ได้กินลูกชิ้นบอ โอ้ยก็กินเบอร์ทุกอันแต่จุ่มนี่ <laughs> ได้กินอย่างแน่นี่ต้นกล้า
ได้กินอันขนมลูกอันแล้วก็
เบื้องกล่องนี่
แล้วก็หยัง
แล้วก็น้ำครับ
เออ
อย่างอื่นมาบ่ทัน
เออ
ผมอยู่อัน
ว่า
อยู่บ้าน
อยู่บ้านหลังนอก
ครับผม
เต้นได้ไป
ได้อยู่ครับ
ได้อยู่พี่แอนก็เห็นว่าเต้นได้อยู่ของหยองของหยองไปน้ำหมูโอ้ยเฮ็ดดีให้สู้ๆเด้อเป็นกำลังใจให้เดี๋ยวก็เก่ง มาเป็นกำลังใจให้น้องทุกคนเลยเป็นกำลังใจให้ อันนี้คุณแม่บายันนะคะ
สู้ๆ
เขาเอาเดี๋ยวถามก่อนเขาคือได้เอิญบายัน
อันตอนอยู่วงเก่าแม่ค่ะวงวัฒนศิลป์เนาะแล้วก็มาช่วงนั้นยาบายันกำลังมาหนังเรื่องร่างทรง
เออ
แล้วเขาก็มาใส่สินแล้วก็ใส่ผ้าแล้วก็เอาผ้าผู้ไทยผูกหัว
เขาก็เลยเอิญบายัน
เออเขาก็แบบที่นี่เขาก็ <laughs> มาคือยาบายันเถอะ
อ่า ไปก่อนไปก่อน
จ้า
สู้
ติดตามได้หลายเด้อติดตามคุณแม่ได้หลายเด้อค่ะ
ๆได้กินอย่างแน่มื้อนี้ได้ได้กินอย่างแน่
ได้กินแต่ขนม
ว่า
สนี
เออ
ก๋วยเตี๋ยว
เอาอยู่บ้านบ้านหลังนอกเนาะ
แม่ครับ
พี่แอนก็ไม่ได้กินอะไรเลยไม่ได้กินอะไรเลย
กินอย่างเลยก๋วยเตี๋ยว
น้ำก็ไม่ได้ไปเอาให้น้องกิน
สวัสดีจ้า
เอาสาหร่ายคือเบิร์ดแล้วเลยบ่ได้ขายซ้
ไปสิไปสิ
ำไปสิ
ไก่ย่างไหมคะไก่ย่างไก่ย่างร้อนๆเลยค่ะ
ไก่ย่างผสมกวาง
ไก่ย่างไหมคะ
แม่ค้าก็ขายดิบขายดีขายเบิร์ด
ตัวนี้เหลือหลายครับพี่น้อง
แม่ค้านี่
เต็มตัวคือเก่า
อันนี้ยังก่อนแอดแอดแอดมินลาน
แอดมินลาน
มาขายของให้ซื้อมือน้องจินนะครับมาขายของซอย
เป็นแอดมินลานค่ะแต่ของร้านใกล้จะได้แอดมิดแล้วค่ะ
มื้อนี้ไม่ได้ขายจ้า
อุ้ยแซ่บเดือดอร่อยนะ
คนไปเบิ่งมันเล่
อันว่าของเพื่อนน่ะทางขายหมูปิ้งกับบริยูบริเซาหมูปิ้งก็ได้ไรแมงวันเบิร์ดมือ
บ่เห็นเอิดได้ว่าหันมันอยู่มุมนี่บางเบิด
เอาตัวง่ายกันแน่ บอกใส่พิชาบางกาย เดี๋ยวใส่พิชาบางกาย บางปั๊บเออน่ะ
แม่ค้าน้ำพี่น้อง
แม่ค้าน้ำพี่น้อง อันนี้
จอนนี่ลำเพลิน Official นะคะ แต่ตอนนี้หาซองทันละพออยู่
อันฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเด้อ
จอห์นนี่ที่ไม่ใช่มือเปล่า
เออ
อันนี้ฮิตหน้าแม่นนักเอกปันปันต่อค่ะพี่น้อง
เออ
ไปฟังน้ำนี้มันเกิดประสบการณ์น้ำเบอร์สุดคน
จอห์นนี่ที่ไม่ใช่มือเปล่า
ล่าสุดอ่ำกันละจอนนี่ที่ไม่ใช่มือปราบเหมือนแตงโมที่ไม่ใช่ดารา ก็จะมีจอนนี่ที่ไม่ใช่มือปราบมีเมนูดึกอีกบ่เอาเพิ่นคือเห็นแต่แม่ครัวเพิ่นคือมีพ่อครัว
อันนี้ก็แม่ครัวเหมือนกันค่ะ
น้องกระต่ายไหมนี่
ไม่ใช่ค่ะกระแตค่ะ
เอากระแตยังไงต้องเป็นกระต่ายนะ
วะ
โอ้โหน้ำซุป โอ้ยแต่แซ่บไปเด้อมันมีอันนี้น้ำนี่อันบดๆนี่
อุ้ยยังไงกระดูกเนาะกระดูกนะ
เทโลกอีหา กูเราโมโหแล้ว โมเดล
นุชดูร้ายมาก
แม่เริ่มหนาขึ้น ฟ้าแล้วนี่น้ำเลือดขึ้นหนาแม่แล้ว แม่โมโห
เออเออน่าน่าไปเลยนะแม่หน่วยกัน แม่แม่แม่มาหนูถือให้
เอากว่าจะสี
สวัสดีแม่นุ้ยนะคะอีแม่กับเฮ็ดนี่เนาะเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกๆกินข้าวต้ม
อันนี้กว่าจะสี่
หมอมันบกซุกข้างทาง
ไอ้หลงมันไม่เอา
ใส่ขาวลายผมบอก
บ่หมอมันบ่อันนี้
หมอหมอมันไปแล้ว
ไปใส่
เอาข้าวไปลงหม้อ
ถูก
รอบดึกรอบดึก เอาแน่มาตักไว้
บ่เบิดดอก
บ่เบิดหลายกระดอก
บ่เบิดดอก
ก็มาสู้เลยทั้งถามว่ามันหมอต้องซื้อหมอ
ก็เอาไปลงข้าวต้มคือเก่า
เขาต้องซื้อใหม่เนาะ
หมอมันอันนี้ ไฟคล้ายๆว่าไฟมันบ่พอแม่มันปกติหมอเขาสิเบื่อบูบูบูเด็กแล้วอันนี้
เรื่องข้าวมันหลายอันอันนี้พวกอันเฮาอันเอียงก็ มันสะดวกสบายที่กูมือเฮามีข้าวเจ้ากินเนาะกินง่ายมีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวพี่น้องมีสองสองสองข้าว
พอแล้วคนไหนเอาไว้ถ้าต้มแล้ว
อืมเจ้าหุงแล้วมันบ่เอาไว้ถ้าต้มเพราะว่ามันช่วงนี้มันซ้อมเด็กได้แม่
เออคนว่าอัน กินข้าวเหนียวเอาแบบนี้
อืม
เบิดแล้ว
เอาไปเฮาเอาไปลงหม้อนี่ได้แม่อันนี้
พ่อเขามาเอาใหม่
พี่น้องรอบแรกท่านข้าวต้มจ้ากดเจ้าบ่ท่าน
มายกให้แม่ เอ๊ะ เอาคือห่อผักแล้วทั้งนั้น
พอแล้วค่ะ จะเปิดชม
ต้องจังใดอ่ะ ฮ้อนเด้อฮ้อนบ่ เชิญลงอย่าเอานี้ลงหม้อเด้อเดี๋ยวมันถึกเดียงมาทางเฮา อุ้ยฟง
เอาวางเอาวางให้เก้าอี้
เอาเก้าอี้มาไป อ่ะพี่น้องคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะกับบรรยากาศนี่แหละที่ปันปันมาแจกของนะคะแล้วก็ที่ข้าวต้มเนาะเดี๋ยวยกหม้อข้าวต้มก่อนพี่น้องขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปเลยนะคะ ไปแล้ว